เนี่ยครับ FC ครับผมจะพาดูเลยนะครับ ลูกนก แต้วแวดนะครับเนี่ยครับโอ้โหดู เดี๋ยวจะทดสอบสายตาดูนะครับเนี่ยครับเจอไหมครับ เนี่ยครับตัวมันนะครับ ผมไม่ทำอะไรครับเดี๋ยวจับดูเฉยๆนะครับให้ FC ดูนะครับ เนี่ยครับโอ้โหมันหมอบมันไม่ยอมหนีนะครับเนี่ยครับ ลูกนกกระแต้วแวดนะครับเนี่ยครับแต้วแวดนะครับ สวยงามมากครับผมเนี่ยครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรมันหรอกครับเนี่ยครับจับให้ FC ดูเฉยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ เมื่อกี้ก็เห็นแม่มันนะครับ ตัวหนึ่งนะครับเนี่ยครับ ลูกมันเดินข้ามถนนมานะเมื่อกี้ครับผมก็โอ้โหเกือบรถเหยียบมันนะครับ เนี่ยไปต่อไก่มานะครับเนี่ยครับ มากับเจ้า CZ ของเราเหมือนเดิมนะครับเนี่ย เนี่ยมาเจอ ลูกนกแต้วแวดนะครับเนี่ยครับ ความสวยงามของมันนะครับเนี่ย ฉลาดมากนะผมเนี่ยครับถ้าปล่อยไปเนี่ยครับเดี๋ยวจะดูครับดูครับ มันจะหมอบนะครับเนี่ยไม่ไปไหนนะครับ เนี่ยครับ ฝนก็จะตกแล้วนะครับผมนี่ครับดูครับ มืดครึ้มมาแล้วครับ ลูกนก กระแต้วแวดนะครับ นะครับปล่อยไปนะครับไปครับไปครับไปครับวิ่งไปครับ นะครับลูกนกกระแต้วแวดนะครับไปแล้ว นะครับนะครับดูไปครับดูไปครับ ครับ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 ดูไปครับ เราไปหาแม่มันนะครับ นะครับนะครับยังวิ่งต่อนะครับยังวิ่งต่อนะครับไปครับไปครับ โอ้ฉลาดมากครับผม โอเคครับผม ก็เดี๋ยวก็ ไปดู เดินดูไก่กันนะครับอยู่บนเขาลูกนู้นครับนะครับ นะครับเดี๋ยวให้ชี้ดูเขานะครับฝนจะตกแล้วครับเนี่ยครับ เขาลูกนี้นะครับ ไปกับเจ้าเทนนิ่งของผมเนี่ยครับ เนี่ยครับตัวปืนนะครับเทนนิ่งนะครับ เนี่ยครับผ้าพันไว้เรียบร้อยนะครับกลัวมันโดน กิ่งไม้เกาะนะครับผม นี่ครับ สวยงามครับผมตามไปดูนะครับ ครับผมก็สวัสดี FC เหมือนเดิมนะครับเนี่ยครับวันนี้ฝนจะตกแล้วครับเนี่ยครับ ดูก้อนเมฆนะครับ เนี่ยวันนี้ผมก็มาต่อไก่นะครับเนี่ยหมายที่เรามาต่อนะครับ เนี่ยภูเขาลูกเล็กๆลูกนี้ครับเนี่ยครับ มากับเจ้า CZ นะครับศูนย์เปิดนะครับผม นะครับ แต่ว่า ยังไม่เห็นนะครับไก่มาครับแต่ว่าไม่ได้ยิงนะครับก็เลย วันนี้ไม่ได้เอา GoPro มานะครับก็เลยไม่ได้ถ่าย FC ดูนะครับผมเนี่ยครับ ก็จะพาเดินเลาะดูชมบรรยากาศนะครับ เนี่ย บรรยากาศที่ผมพามาต่อไก่นะครับเนี่ยหมายเดิมของเราครับ เนี่ยครับเนี่ย เป็น หมายภูเขาเล็กนะครับ แต่ว่าไก่น่าจะมีคนมายิงบ่อยนะครับน่าจะรู้นะครับผม เนี่ยครับ เนี่ยผมจะให้ดูหมายนะครับเนี่ยครับ เมื่อกี้มันก็ร้องนะครับเปิดเสียงตัวเมียไปก็ร้องนะครับ เนี่ยครับ อยู่กลางกล้องผมนะครับเมื่อกี้ร้องตรงนี้ครับ กำลังจะเข้านะแต่ว่ามีเหยี่ยวนกเขาบินมาเกาะบนต้นไม้หนึ่งตัวครับแล้วก็มันก็ร้องนะครับก็เลย ไก่เลยไม่กล้าเข้านะครับ เนี่ยครับถ้าเป็นไม้อย่างนี้เดี๋ยวต้องเจอกับดักไม้ไผ่นะครับผม กับดักโค้งนะครับถึงจะเอาอยู่นะครับ นะปืนน่าจะไม่ได้กินนะครับผมเพราะว่าไก่มันรู้มากรู้แล้วครับ คนมันยิงมันบ่อยนะผม เดี๋ยวจะเดินไปรถแล้วนะครับก็ พา FC มาเนี่ยครับเดินกินลมชมวิวไปนะผม บรรยากาศ สำหรับสายล่านะครับที่ชื่นชอบในการล่านะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นมะม่วงนะครับจะมีรอย จะมีกระรอกไหมนะครับกระรอกกระแตนะครับ นี่ครับ มะม่วงกำลังสุกเลยครับผม เนี่ยครับต้นมะม่วงครับ แต่ว่าไม่มีรอยกระรอกเข้ากระรอกกระแตเข้ามากินนะครับเนี่ยครับ หมายที่ว่าผมพามาต่อไก่เมื่อกี้นะครับนี่ครับ ฝนจะตกแล้วผมจะเดินกลับบ้านนะครับเนี่ยครับ หมายเด็ดเลยนะครับหมายนี้ครับแต่ว่าไก่น่าจะรู้ไปหน่อยครับเพราะคนมาต่อเยอะนะผม เนี่ยครับ คนเข้ามาต่อกันเยอะมากครับ แล้วก็ต่อปืนด้วยนะครับไม่ได้ต่อแบบ ต่อคืนนะครับผมต่อปืนนะครับ ต่อปืนลูกกรดยิงนะครับแถวนี้ปืนลูกกรดเยอะนะครับผม นี่ครับเขาลูกเล็กเนี่ยครับ เขาเดินยากมากครับเพราะว่าเป็น เครือไม้ เยอะมากครับ ผมก็เลยไม่ได้เดินขึ้นไปข้างบนครับ ปกติถ้าเดินขึ้นไปนั่งซุ่มก็น่าจะได้ยิงนะครับไก่อยู่นี่น่าจะเยอะนะครับแต่ว่า ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามัน ยิงไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ ก็เลยพาซีเลาะข้างๆตีนเขาไปนะครับ กับเจ้าซีซัดของเราเนี่ยครับ เราจะดูตัวปืนครับเนี่ยครับ ผมพันไว้อย่างดีนะครับกลัว เวลาเข้าป่ามันจะโดนกิ่งไม้มันจะเป็นรอยนะครับผมเนี่ยครับ ก็เลยต้องพันไว้ครับฝนจะตกแล้วครับ ต้องเดินกลับแล้วครับ ฝนจะตกแล้วผม เดี๋ยวว่างผมจะมารีวิวกับดักไก่ให้ดูนะครับเหมือนที่ผมเคยดักนะครับผม เนี่ยครับ เนี่ยครับเขาลูกนี้ครับ ที่ว่าผมพามาต่อเมื่อกี้นะครับ เช้าเช้าเย็นก็จะมีเสียงขันอยู่ครับ แต่ว่า ไก่รู้จริงครับเขาลูกนี้ครับน่าจะไม่ได้ตัวนะครับ เนี่ยครับไม่ได้ตัวนะครับ ต้นมะม่วง ช่วงค่ำๆมันจะลงมากินข้างล่างเงี้ยครับ แต่ว่าวันนี้ฝนจะตกครับ เนี่ยครับ เสียงฝนมาแล้วครับผม ฝนก็จะตกแล้วครับเนี่ยครับมากับ เทนนิ่งนะครับ457เทนนิ่งศูนย์เปิดนะครับ ยังไม่ได้ติดกล้องครับ ผมถอดกล้องไปแล้วครับเนี่ยครับ ผมใช้ดูนะครับ ศูนย์เปิดเทนนิ่ง ลูก CCI นะครับผม CCI Standard หัว 40 เกนครับ ก็ไปได้มา 1 แท่งนะครับ 3,500 นะครับผม 1 แท่ง ก็ตกกล่องละ 350 นะครับผม ก็ไม่รู้จะยิงหมดไหมนะครับ ก็ต้อง 500 นัดนะครับ ยิงไปเรื่อยครับ ยิงเป้าด้วยยิง ล่าสัตว์บ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆไม่ได้ถึงกับว่าล่าไปขายนะครับผม นกกระปูดครับไปรับตัวหนึ่งครับนะครับ นกกระปูดเยอะครับแต่ว่าไม่ได้ยิงมันนะครับ มันเยอะเกิน ช่วงนี้กำลังเป็นพยาธินะครับนกกระปูด เพราะว่าฝนเริ่มตกนะครับ เมื่อวานก็ลงคลิปต่อนกคุมอืดไปนะครับ ก็เข้านะครับ ไม่พลาดครับนกคุมอืดเนี่ยครับหมายนี้ก็ต่อได้ครับเนี่ยครับ หมายนี้ถ้ามาต่อนี่ก็ไม่เหลือนะครับ เข้าชัวร์ครับ นี่ครับ FC ครับ รอยอะไรครับนี่ น่าจะเป็นหมาหรือเปล่าครับ นี่ครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นหมาหรืออะไรนะครับเนี่ยครับ เขาลูกนี้ครับที่พามาต่อ ครับเดินกินลมชมบรรยากาศไปนะครับผม ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เนี่ยบรรยากาศ ฝนก็จะตกนะครับ ประมาณบ่าย 2ครับตอนนี้ครับฝนจะตกแล้วนะครับ ฝนตกก็ทำอะไรไม่ได้ครับกลางคืนก็หาจับกบจับอึ่งนะครับผม วิถี สายล่านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวถ้าฝนตกคืนนี้ผมจะพา FC ไปจับกบนะครับผม มีคนถามผมมานะครับว่า ปืนเนี่ยผมได้มายังไงนะครับ ผม บอกแล้วว่าเป็นปืนโครงการนะครับ สวัสดิการกรมการปกครองนะครับผม ราคา 26,000นะครับ 26,000ถ้วนนะครับ แล้วก็ บวกค่าตัดโอนอีก500นะครับผม นะครับข้างในได้ยินเสียงไก่วิ่งนะครับ ก็ถ้า FC ท่านไหนชื่นชอบหรือว่าอยากได้ลูกกรดนะครับ เหมือนเดิมครับไม่ยากนะครับ ถ้า ยังไงก็ให้ FC ขึ้นไปขอใบป.3 ที่อำเภอนะครับ ขึ้นไปสอบถามรายละเอียดได้นะครับ แล้วทางอำเภอก็จะแนะนำท่านมาเองนะครับ เนี่ยผมจะให้ดูรอยที่มันลงมาเขี่ยนะครับเนี่ยครับ นี่ครับไก่ป่าใหม่ๆเลยครับรอยใหม่ครับ ฝั่งนี้ยังเขี่ยน้อยครับ อีกฝากหนึ่งเขี่ยเยอะเลยครับ ไก่น่าจะเยอะแล้วครับเนี่ยครับ เดี๋ยวถ้าเป็นอย่างนี้ต้องเจอกับดักไม้ไผ่นะครับนี่ครับ รอยมันมาเขี่ยนะครับนี่ครับ ไม่น่าพลาดนะครับ ถ้าเจอกับดักไม้ไผ่เข้าไปนะครับ เขาก็ลูกไม่ค่อยใหญ่นะผม แต่ว่าก็ ลูกไม่ใหญ่แต่ว่าก็ ยิงยากนะครับ คนมาต่อบ่อยนะครับ ต่อปืนด้วยนะครับผม ก็เลยบางทีก็ทำให้ไก่ตกใจนะครับ นี่ครับหมายของเรา หมายสวยมากครับ ถ้ามีโอกาสได้มานั่งซุ่มก็น่าจะได้เจอตัวมันนะครับ ได้ยินแต่เสียงร้องนะครับ มันร้องตอบแต่ว่าไม่ยอมเข้านะครับ มันรู้นะครับ มันเข้ามาประมาณสัก20 เมตร มันก็หยุดแล้วครับ มันไม่เข้ามาใกล้กว่านั้นนะครับ แสดงว่าไก่มันเคยต่อนะผม มีคนเคยมาต่อมันแล้วนะครับ แต่ว่าต่อไม่ได้ครับ มันรู้ ไก่บางตัวรู้ก็รู้จริงนะผม เนี่ยครับ แต่ผมจะพา FC ไปเขาอีกลูกนึงครับ แต่ว่า ไม่ใช่วันนี้ครับ น่าจะเป็นวันหลังครับ เขาอีกลูกนึงก็ไก่เยอะนะครับ วันนั้นผมยิงได้ตัวหนึ่งครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปให้ FC ดูนะครับวัน คือเดินไปเจอนะครับ ระยะประมาณ25 เมตรครับ ก็เลย ยิงศูนย์เปิดไป2นัดนะครับ โดนนัดหนึ่งนะครับ โดนคอพอดีนะครับ อยู่เลยนะครับ ไก่ป่าตัวเมียนะครับ ไก่กำลังสาวนะครับผม ตัวไม่ค่อยใหญ่มากครับ เนี่ยผมใช้ดูรอยมันเขี่ยครับเนี่ยครับ ใต้กอไผ่เนี่ยครับ เนี่ยครับ เขี่ยเละหมดเลยครับ ไก่ป่าครับเยอะนะครับ นี่ครับไก่ป่าเยอะนกกระทาทุ่งก็เยอะนะครับ แล้วก็นกคุ้มอืดก็เยอะนะครับ นี่ครับ หมายจะพามาต่อนะครับ เนี่ยครับมีทุกอย่างเลยครับ เราจะซูมดู กิ้งก่าให้ดูครับนี่ครับมีกิ้งก่าตัวหนึ่งครับผมเห็นตัวหนึ่งครับแต่ซูมได้ดูครับ นะครับอยู่กลางจอนะครับ คอสีฟ้านะครับนะครับอยู่ในกิ่งที่เป็น งามๆครับกิ้งก่านะผม อุดมสมบูรณ์มากครับ นี่ครับหมาย ก็วันนี้ไม่ได้อะไรนะครับ นี่ครับ คงไม่มีอะไรให้ยิงแล้วนะครับ เนี่ยครับหมายของเรา ร้อนมากผมฝนจะตกแล้วนะครับ เจอนกกระปูดก็เยอะนะครับ แต่ว่าไม่ได้ยิงมันครับเนี่ยครับรอยมันเข้ามาเขี่ยใหม่ๆเนี่ยครับ เนี่ยครับเดี๋ยวตรงปลายปืนเนี่ยครับ รอยไก่ป่าเขี่ยนะครับ เนี่ยครับ ดูครับเข้ามันดูมันเขี่ยครับ เพราะว่าเมื่อวานตอนเย็นครับ ผมเข้ามาต่อนกขุมอื่นครับ ได้ยินเสียงมันขันตรงนี้ครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยลองถือปืนมาดูนะครับ ก็ต่อไม่เข้านะผม ต่อยากจริงครับป่านี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ฝนจะตกแล้วนะครับครึมๆแล้วครับ ฝนจะตกแล้วนะผม ก็คงจะไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไม่มีตัวให้ FC เห็นเลยนะครับ ไก่ป่าก็ถือว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ ถ้ายิงได้ก็คงไม่ได้เจอแบบเต็มๆตัวนะครับผม เนี่ยครับ เนี่ยครับดูรอยมันเขี่ยนะครับ ไก่ฝูงนี้น่าจะหลายตัวนะครับ เพราะว่าผมได้ยินเสียงตัวเมียร้องด้วยนะครับ ก็น่าจะมีหลายตัวพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดฤดูกาลหน้าค่อยมาต่อใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ สำหรับเขาลูกนี้นะครับ ฤดูกาลนี้ก็น่าจะต่อไม่เข้านะครับ ยากนะครับ นี่ครับ